그대 지금 내 가슴에 들어와 사랑을 말하고 있죠. 꿈이 아니길.
ทำไมมานั่งตากแดดคนเดียวครับเนี่ย
กำลังรอแฟนแต่เรากำลังจะเลิกกัน ฉันไม่อยากเลิกกับเขาเลยอ่ะ เขาก็ไม่อยากอยู่กับฉันแล้วอ่ะ ฉันคิดถึงเขาตลอดเวลา แต่เขาไม่เคยคิดถึงฉันเลย อุ๊ยเขาโทรมาแล้ว นี่มันแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่ อุ๊ยเขามาแล้ว
สงสัยเธอต้องบ้าแน่ๆ หลายคนย่อมรู้จักหรือคุ้นเคยกันดีกับร่มที่มีลักษณะและลวดลายสีสันแตกต่างกัน และหนึ่งในนั้นก็คือร่มพับ มีด้ามจับและก้านร่มที่แข็งแรง เคลือบ ยู วี สีดำ ดีไซน์สวยเก๋ ลวดลายน่ารัก สวยงาม พกพาไปไหนมาไหนสะดวก และสามารถใช้งานได้อย่างมากประโยชน์สุดๆ หน้าฝนนี้ใครยังไม่มีร่ม หรือกำลังมองหาร่มพกพาสักอัน ร่มพับตัวนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอนครับ
สนใจสินค้ากดสั่งซื้อหน้าเพจ หรือโทร ศูนย์สอง สองหนึ่งหก สองแปดแปดแปด